สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอใต้อีกแล้ว คลิปนี้เป็นการทำนายความรักของชาวราศีกุมลัคนากุม ดาวศุกร์ดาวจันทร์กุม หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ วันที่แม่หมอจะใช้ยึดหลักสากลนะคะ ก็ อาจจะไม่ตรงกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะจ๊ะ คลิปแม่หมอก็จะเน้นในเรื่องของความรักล้วนๆ ปรึกษาความรักล้วนๆ มาดูกันความรักนะจ๊ะ ความรักของชาวราศีกุมไพ่ประจำตัวและไพ่ คิงถือไม้เท้า เดือนนี้ดูคุณจะโฟกัสเรื่องการงานเป็นพิเศษนะคะ เน้นในเรื่องของการแบบ กระทำมากกว่าในเรื่องของแบบงาน การใช้แรง การใช้หัวสมอง การใช้พลังงาน เป็นในเรื่องของลักษณะนั้นมากกว่า ดูจะสนใจการงานมากกว่า การเรียนมากกว่า สิ่งที่มีอิทธิพลกับตัวคุณ The Death มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่ใช่เนี่ย แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนมีคนเก่ากลับมาจ้า คนเก่าในอดีตยังไม่ตายอีกเหรอจ๊ะ โผล่มาทำไม เนี่ย คือโผล่เข้ามาถามว่ามาแล้วจะดีไหมจะอะไรไหม ไพ่บอกว่าก็โผล่เข้ามาค่ะ อืม คนเก่าๆอ่ะ คนในอดีตเนี่ยมันมันกลับมาแน่นอน แต่จะเป็นคนไหน คนที่เราอยากให้มันมาหรือเปล่า เออ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนเก่ากลับมาก็ความสัมพันธ์เป็นการเปลี่ยนแปลง ตัวเราในอดีตนะคะ อ่า อัศวินเหรียญ ก็เป็นคนที่ดูเรื่องความรักดูเยอะ ดูเยอะดูมาก ใครเข้ามาดีที่สุด ฉันก็อยากจะเลือกคนนั้น แม่หมอก็อาจจะแบบอ่านคลิปไวหน่อยนะคะ อยากวันนี้อยากจะทำหลายๆคลิปก็เลยจะจะพูดให้ไวนิดนึง ใครมาใหม่ก็อาจจะแบบฟังไม่ค่อยทันนะคะ ก็ก็ก็ต้องขออภัยด้วย โอเค มาดูกันตำแหน่งคนรักได้ไพ่หกไม้เท้า คนรักคุณเนี่ยบางทีเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เราในอดีตนะ ความสัมพันธ์เรามันมีปัญหาเยอะไปไหม บางทีเขาก็อยากที่จะแบบพักๆรีแลกซ์นิดนึงในเรื่องของความรัก อยากจะหาอะไรที่มันแบบ เออมันสบายใจ คุยกับคนรักอาจจะแบบไปไปเที่ยวกันมาไปไหนกันมาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือตำแหน่งคนรักแม่หมอมีความรู้สึกแบบบางที เขาก็อยากจะหาอะไรที่แบบมันสบายใจ ทีนี้อุปสรรคและปัญหาแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนแบบมีรักสามเศร้าอะ ถ้าไม่ใช่รักสามเศร้าก็รักเผื่อเลือก ถ้าไม่ใช่รักเผื่อเลือกใน commitment ก็ยังไม่ได้ บางท่าน commitment จ้ะยังไม่ได้ บางท่านไปรักคนมีเจ้าของ The Lover กับ The Hierophant มีสามคนในรูปทั้งคู่ ตำแหน่งของคนรักคือคนรักคุณอาจจะแบบรัก ยังไม่ตัดสินใจจะ commitment คนที่แบบคุยคุยอยู่ก็รู้สึกแบบ เอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้ commitment เนี่ย จะเรียกฉันเป็นแฟนหรือยัง ได้กันไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหมือนแบบ แม่หมอกดอะไรหรือเปล่า คือมันยังไม่มี commitment ขึ้นมา คนโสด มันตกไปจากปัญหา บางคนมีรักสามเศร้าเข้ามาด้วยอ่ะ เออ มันเป็นดวงมันขึ้นแล้ว Major Arcana ทั้งคู่ด้วยแม่หมอทำไงเนี่ย จริงๆก็อยากล้างไพ่ทำนายใหม่นะ แต่เราแบบเปิดไปแล้วอ่ะ เออ ความรู้สึกนึกคิดก็บางทีเราก็ช่วงนี้อาจจะรู้สึกอยากเก็บเงิน ช่วงนี้เงินหายากฉันอยากเอาเงินมาก่อน ช่วงนี้อยากเก็บเงินหรืออาจจะนึกถึงคิดถึงนะคะ คนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยพูดหรือคนรวยจ้าคนฐานะดีฐานะมั่นคงเนี่ยคิดถึงเขาอยู่อ่ะ เออถ้าไม่ใช่นะเราก็รู้สึกว่าฉันอยากรวยเดือนนี้ฉันอยากเก็บเงินฉันอยากหาเงินเยอะๆฉัน อยากสร้างเงินมากกว่าดูงานกับเงินของคุณจะมาเยอะกว่าความรักนะจ๊ะเพราะไพ่ความรักไพ่ถ้วยขึ้นมาไหม ไพ่ถ้วยมีใบเดียวนี่ทำนายความรักนะไพ่ถ้วยโผล่ขึ้นมาใบเดียวสองสองใบจ้ะในใจขึ้นมาอีกคนนึงเออ เนี่ย ดูนี่คลิปทำนายความรักนะคะไพ่ถ้วยควรจะขึ้นอะเออไม่ขึ้น ทีนี้ปัจจุบันได้ไพ่เก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อยจ้าอึดอัดดื้อจังเลยคนรักเนี่ย ตกลงเนี่ยฉันจะยัดเยียดความเป็นแฟนให้แล้วเมื่อไหร่ก็จะมาคบฉันเออหรือแบบ ก็ได้กันไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะให้คอมมิชเมนต์ฉันแม่หมอก็จะตรงๆนิดนึงนะคะใครมาใหม่ก็ไม่ต้องตกใจ คือความสัมพันธ์มันดูหยุดนิ่งอ่ะมันดูหยุดนิ่งไปแล้วก็รู้สึกเหนื่อยจังเลยกับคนรักก็นิ่งไว้ก็ดีแล้วค่ะแม่หมอขอบอกเลยว่าเดือนนี้นิ่งไว้ดีละ ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า เพราะว่าดูท่าคนรักเนี่ยเหนื่อยจ้ะ พักก่อนนะคะ ก็บางทีก็แบบสีดาบก็พักก่อน เออ แล้วก็อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะราชินีดาบบางทีคุณก็แบบ อารมณ์เกรี้ยวกราดนะคะช่วงปลายเดือนเนี่ย Queen Queen ถือดาบนะคะ Queen of Swords ก็ดูแลเกรี้ยวกราด ให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเพราะมันเหนื่อยอ่ะมันกดดันอ่ะมันกดดันหลายอย่างอ่ะ The Star เนี่ยเหมือนว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาปุบปับฉับพลันมีปัญหา แล้วก็คุณอาจจะแบบผิดหวังด้วยนะมี The Star มีสามดาบสิบไม้เท้าเนี่ยมีไพ่เหนื่อยอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วก็ อาจจะแบบ มีปากเสียงมีเหวี่ยงวีนกับคนรักนิดนึงอืม ทีนี้ก็มาดูไพ่สรุปค่ะสรุปใบแรก The Devil ไม่ชอบเลย The Devil เด็กถือดาบเก้าเหรียญแล้วก็สองไม้เท้า คือถ้าเจอเก้าเหรียญเนี่ย ไม่เป็นไรไม่มีความรักฉันไม่ตาย ฉันอยู่ได้ฉันมีเงินฉันพึ่งตัวเองได้ไพ่โสดจ้ะแต่โสดฉันก็ไม่เป็นไรฉันรักตัวเองได้ถ้ามีแฟนแล้วแบบไม่เห็นค่าฉันนะคะมีเห็นค่าฉันแค่บาทเดียวเนี่ยฉันไม่เอาจ้าฉันมีตั้งเก้าเหรียญฉันมีตั้งเก้าบาทคือเป็นลักษณะแบบอย่างนั้นอะผู้หญิงแบบมั่นใจมั่นใจมากในตัวเองอะ เออ The Devil เนี่ยโผล่ขึ้นมาแม่หมอไม่รู้ว่ามีรักสามเศร้าไหมเพราะมันขึ้นอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่เนี่ยความรักเนี่ยมันรู้สึกมันเหนื่อยอะมันเหมือนเราพยายามอยู่คนเดียวแล้วมันเหนื่อย แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรนะคะ ที่แม่หมอเห็นไพ่ราศีนะจ๊ะมีราศีมังกรราศีพิจิกราศีสิงห์ราศีกรกฎราศีธนูราศีพฤษภนะหลายราศีเลยนะคะ ทีนี้เด็กถือดาบ เด็กถือดาบอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือแล้วก็อาจอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่แบบเราเคยเจอความรักในในอดีตที่มันแบบมันแย่แล้วเราก็เราก็จะอาจจะคิดว่าเอ้ยรักครั้งนี้มันจะ work เปล่าวะมันจะเป็นเหมือนอดีตหรือเปล่าวะ เออเราอาจจะเป็นเราเองที่คิดอย่างนั้นหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กน้อยธาตุลมค่ะธาตุลมก็กุมตุลเมถุนอืมอาจจะเกี่ยวข้องกับ หรือลักษณะแบบคนคนนิสัยเหมือนเด็กก็ได้ที่พูดจาไวอะพูดจาไม่ค่อยรักษาน้ำใจอะอาจจะแบบเป็นคนลักษณะแบบนั้นก็ได้ เก้าเหรียญอย่างที่หมอบอกคนโสดอะ คนโสดเนี่ยคือไม่แคร์นะแล้วบางคนเนี่ยแฟนเก่ากลับมาไม่เอานะฉันไม่แคร์จ้ะแกไม่ดีกับฉันฉันจะเอาแกเข้ามาในชีวิตฉันทำไม คืออาจจะรู้สึกแบบนั้น สองไม้เท้าเนี่ยก็รู้สึกว่าฉันอยากที่จะมองหาอนาคตอะไรที่มันดีกว่าการ เขาเรียกนะการสร้างอนาคตคนโสดก็สร้างตัวเองก็ได้คนมีคู่เนี่ยคนที่อยู่ไกลกันก็อาจจะมีแผนวางแผนเรื่องการแบบมาเจอกันอะไรอย่างนี้อืม ทีนี้มาดูไพ่ Oracle ใบแรกค่ะ Pay attention to the red flags ให้ระมัดระวังธงแดงสัญญาณเตือนนิดนึง คนรักจะพูดจาบางอย่างทำลายจิตใจเราจ้ะ หรืออาจจะมีคนเนี่ย คนรักนี่แหละอาจจะเข้ามาหาเราในเร็วเนี้ย หรือบางทีคุณอาจจะทักไปหาแฟนเก่าก็ได้หรือแฟนเก่าทักมาเร็วๆนี้มันอาจจะทักมานะเร็วๆนี้เลยหลังจากจบคลิปนี้เลยเนี่ยอาจจะมีเข้ามาถ้าถามว่าลักษณะความสัมพันธ์แล้วแบบได้คบได้อะไรไหมตัวคุณสองเหรียญคือคุณก็ยังสับรางอาจจะเป็นคุณเองที่มีสองหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองแล้วก็ รู้สึก ว่ายังตัวคุณเองยังแบบประคับประคองเหรียญยังต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรพวกนี้อยู่อะ หรือตัวคุณเองสับรางอยู่ไพ่บอกว่าก็ระวังนะจ๊ะระวังคนรักจะจับได้นะจ๊ะ ใบต่อไป give your relationship a chance ให้โอกาสคนรักหน่อยตัวคุณได้ The Chariot คุณเป็นคนที่เก็บไม่พูด แกทำฉันไม่พูดแต่ฉันจำ จำนะ ทีนี้ไพ่บอกว่าเออเขาเปลี่ยนไปแล้วนะแล้วเขาสำนึกแล้วเขาก็เสียใจมากอาจจะเป็นคนเก่าจ้ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้จ้ะ เออไพ่บอกว่าเนี่ยเขาจำนะแล้วเขาอะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงๆสำหรับบางท่านไม่ใช่ทุกคนนะคะ คนที่แบบเออเขามาขอโอกาสอะไพ่บอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วเขาอยากได้โอกาสจริงๆค่ะ ไพ่ก็บอกว่าก็ให้โอกาสหน่อยแต่ตัวคุณดูคุณนิ่งแม่หมอไม่รู้นะว่าคุณจะให้หรือไม่ให้เออ ใบต่อไป make the effort ก็พยายามนิดนึงนะจ๊ะสุดท้าย สุดท้ายแฮปปี้จ้ะคนรักมาหาจ้ะหรือได้พบได้เจอจ้ะ อืมมีแผนมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไปที่ไกลด้วยนะไพ่บอกว่าให้พยายามนิดนึงนะตัวเราหรือแบบให้เวลากับคนรักนิดนึงพอเดือนนี้ฉันจะงานเราอะกลุ่มน่ะคือจะงานเยอะงานอะไรพวกนี้จะเข้ามาเยอะแล้วก็ไพ่บอกว่า หรืออาจจะเป็นเขาเองที่พยายามที่จะเข้ามาหาเราแล้วก็ได้ไพ่ สี่ไม้เท้าที่ตำแหน่งคนรักก็มีเกณฑ์ว่าสุดท้ายก็กลับมาดีกัน ก็ยังอาจจะแบบลิ้นกับฟันแรงๆใส่กัน แต่ก็ ไม่ตัดกันน่ะ ส่วนสำหรับคนโสดนะก็มีคนจะพยายามที่จะมาหาคุณนะคะ อาจจะเจอในที่ทำงาน เจอจากการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามา ในใจเราได้คิงถือถ้วย คิดถึงใครผู้ชายใจดีพูดน้อยเนี่ยอบอุ่นน่ะ คิดถึงเขาคนนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเราเองก็ได้ค่ะ ที่เราเนี่ยรู้สึกว่า เราผิดหวังกับความรักมาเยอะ เราก็เลยแบบเราเวลาเราชอบใครเราก็ไม่อยากที่จะเทไปให้ทั้งหัวใจหรอก เพราะว่าเราอ่อนไหวมาก เรากลัวถูกหลอก เรากลัวเสียใจ อาจจะเป็นคุณเองที่แบบ คิดแบบนี้ก็ได้ อืม นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ชาวกุม ถ้าได้สนใจนะคะ ที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ทักที่ Facebook หมอตาพายิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจนะคะ แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวจ้า ราคาเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองแค่นั้นเองอะช่วงนี้ในช่วงโควิดนะคะ ก็จัดโปรโมชั่น ค่าดูมานะคะ ถ้าได้สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อที่ Facebook หมอตาพายิปซีและที่ปรึกษาปัญหาหัวใจสำหรับวันนี้แม่หมอก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ